สภาพการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน ล้วนเป็นสาเหตุที่บั่นทอนสุขภาพและชีวิตของคนเรา มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดโรคภัย bio-lite อุดมด้วย Enzyme ที่ช่วยดูแลระบบการทำงานภายในร่างกาย โดยเฉพาะช่วยให้ cell ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณสมบัติ 4 ประการคือ 1. ทำให้กระบวนการย่อยอาหารสมบูรณ์ขึ้น 2. ย่อยสลายสารพิษที่ตกค้างอยู่ในอวัยวะต่างๆของร่างกาย 3. ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และ 4. ต่อต้านอนุมูลอิสระ
คือไม่รู้เลยนะครับว่าเป็น HIV รักษาด้วยวิธีอะไรครับพี่ชัน
เพื่อน แนะนำให้ทาน bio-lite เนี่ย
ส่องกล้องไปจึงพบก้อนเนื้อที่หลังโพรงจมูกทรมานสุดๆ พอทานไปได้สักอาทิตย์มันอาการปวดต่างๆมันหาย
4 วันค่ะ อุ้ยทำไมตัวเบา คือแรกเลยหนูเดินไม่ได้เลย
วูบไปตอน9 โมงเนี่ย
ค่ะไปแล้ว
ความรู้สึกไปแล้วไตวาย
แล้วโอเค
หลังจากกินไปได้2 สัปดาห์2 อาทิตย์
ตอนนี้มีแรงขึ้นกว่าเดิม
มีแรง
คือกลับมาทำกิจวัตรประจำวันของเราได้หมดเลย
นอนอยู่บนเตียงนี่ประมาณกี่ปีคะ
โอ้เป็นแต่ปี46
เป็นตั้งแต่ปี
46 ตอนนี้คืออาการดีขึ้นแล้ว
ครับ
ทาน bio-lite
ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ bio-lite 3 วันปุ๊บคุณลุงก็เริ่มเดินได้ จากเดิมพูดไม่ได้เดินไม่ได้
พอทานเจ้า bio-lite cell บำบัดไปเป็นยังไงครับ
มีความสุขผิดปกติมากเลย คือหลับนี่หลับแบบสบายมากไหว้พระใส่บาตรทำนู่นนี่6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงเดินได้ยังไง
bio-lite ให้ความสุขแก่ผม ให้ชีวิตใหม่แก่ครอบครัวผม bio-lite ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ bio-lite the best for your life.